เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมไม่หาวฉันรอจะคุยกับเธอ อยู่นอกหัว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นนาย ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ อยู่นอกหัว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็นนาย ดึกดื่นค่ำคืนเธอจะนึกถึงบ้างไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ แม้ทุกทุกคืนต้องเหงา ฉันยังมีใจเธอ แม้ทุกทุกคืนต้องหาวฉันยังคงรอเสมอ หวังให้เธอรักยาม
สวัสดีครับแนะนำการเล่นเพลงยามจาก LABANOON นะฮะ ขอกันเข้ามานะครับผม สำหรับเพลงนี้จะเล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด F sharp minor นะครับผมเล่นคีย์ตามต้นฉบับเลยนะครับผมไม่ต้อง drop คีย์นะครับ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการตีคอร์ด จังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆนะครับผมเป็นจังหวะ ใช้จังหวะนี้สามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะครับผม
เมื่อมองฟ้า
จะเป็นจังหวะนี้นะครับผม จังหวะก็คือนะครับผมจะเป็นจังหวะลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบอ่าตรงนี้จะได้หนึ่งรอบนะครับผม ลองฝึกช้าๆนะครับผมลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบนะครับผมจะเป็นจังหวะนี้นะครับ ลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบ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 ขึ้นลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบนะครับผมจะเป็นจังหวะ ลงขึ้นตบ ขึ้นลงขึ้นตบนะครับผมตบก็คือใช้ หัวแม่มือตรงนี้ตบลงนะครับผมลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบนะครับผม อ๋อ ลองฝึกดูช้าๆนะครับผมลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบ ลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบ
ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยิน ว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวันเฝ้าบ้านให้เธอ
ลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบ ลงนะครับผมอ่าครับผมสำหรับวิธีการตีคอร์ดแบบง่ายๆนะครับผมสำหรับมือใหม่ก็สามารถฝึกได้ตามจังหวะอันนี้ได้เลยนะครับผม ก็ยังไงฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมยังไง ก็ลองฝึกดูช้าๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังหัดเล่นกีตาร์นะครับผม อ่าวันนี้ก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ